ย้อนหลังไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งโครงการหลวง เพื่อพระราชทานอาชีพ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่ประสบกนิกรบนพื้นที่สูง โดยการวิจัยหาพันธุ์พืชเขตหนาวทดแทนฝิ่น ลดการทำลายป่าต้นน้ำลำธาร ราษฎรเหล่านี้ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือด้วยการเข้าใจเข้าถึง นำมาสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการปลูกฝิ่นมาเป็นพืชเขตหนาว คุณภาพชีวิตจึงดีขึ้นโดยลำดับ ปัจจุบันพื้นที่ปฏิบัติงานของมูลนิธิโครงการหลวงประกอบด้วย สถานีวิจัย สี่ แห่ง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวง สามสิบห้า แห่ง ณ หมู่บ้านสะโง้ ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย บริเวณดินแดนสามเหลี่ยมทองคำและแม่น้ำโขง พื้นที่รอยต่อไทยลาวและเมียนมา เป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้ หนึ่งในพื้นที่ส่งเสริมของมูลนิธิโครงการหลวง ในอดีตผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ประกอบอาชีพปลูกและค้าขายฝิ่น ความเป็นอยู่ลำบากและยากจน มีการถางป่าทำไร่เลื่อนลอย สร้างความเสียหายต่อสภาพแวดล้อมในพื้นที่ ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปยังหมู่บ้านสะโง้ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เพื่อพระราชทานสิ่งของยาชุด เครื่องเขียนแบบเรียน แก่ครูนักเรียน ตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมประชาสงเคราะห์ และกรมพัฒนาที่ดินที่ประจำอยู่ที่หมู่บ้านสะโง้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้ จึงก่อตั้งขึ้นในรูปแบบงานอาสาพัฒนาชาวเขา โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้ ดำเนินงานในพันธกิจสำคัญดังนี้ การวิจัยพัฒนานวัตกรรมบนพื้นที่สูงอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ต่อสังคม โดยดำเนินงานวิจัย พัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์ เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ สอดคล้องกับความต้องการของตลาด พร้อมทั้งจัดทำแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชผักไม้ดอก สมุนไพร ภายใต้โรงเรือน เพื่อเป็นจุดเรียนรู้แก่เกษตรกร ในด้านการส่งเสริมอาชีพ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้ได้เน้นการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชผัก สมุนไพร ไม้ผล จากองค์ความรู้ที่เหมาะสมภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยเทคโนโลยีด้านการแปรรูปสมุนไพร รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และสืบทอดวัฒนธรรมและงานหัตถกรรมชนเผ่า เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งสู่เป้าหมายชุมชนพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน จึงมีการส่งเสริมให้ชุมชนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาเยาวชนและเกษตรกรผู้นำรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ และมีจิตสำนึกรักบ้านเกิด พัฒนาสุขอนามัยของคนในชุมชน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด รวมทั้งมุ่งสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำ นอกจากการจัดการพื้นที่เกษตรในระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อสร้างความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยังดำเนินการเพื่อลดและควบคุมการใช้สารเคมี โดยเน้นให้เกษตรกรใช้ชีวภัณฑ์ทดแทน มีการเฝ้าระวังการปนเปื้อนมลพิษในสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรม เพื่อดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน พืชผักจากแปลงเกษตรกร ได้ผ่านกระบวนการจัดการคุณภาพหลังการเก็บเกี่ยวในโรงคัดบรรจุของศูนย์ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย ก่อนส่งต่อไปยังศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงในเชียงใหม่ กรุงเทพ และกระจายไปยังกลุ่มผู้บริโภคในประเทศ เพื่อให้การดำเนินงานพัฒนาเกิดประโยชน์โดยรวมต่อประเทศอย่างต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืน มูลนิธิโครงการหลวงจึงมุ่งพัฒนาประสิทธิภาพของระบบปฏิบัติงาน และศักยภาพของบุคลากร ด้วยหลักธรรมาภิบาล รวมทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยราชการ เพื่อพัฒนาปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในพื้นที่ทุกแห่ง ส่งเสริมจิตอาสาในการทำความดีเพื่อสังคม ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม แนวปฏิบัติจากบทเรียนที่สร้างประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ต่อชาวเขาชาวเราและชาวโลกนี้ เป็นรูปแบบการปฏิบัติที่องค์การสหประชาชาติ เสนอให้นำไปเป็นแนวทางพัฒนาในหลายภูมิภาคของโลก ด้วยสามารถตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้จึงเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทอดความสำเร็จ การพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง แก่เกษตรกร สถาบันการศึกษา องค์กรท้องถิ่นและบุคคลทั่วไป อันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมวลรวมอย่างแท้จริง ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิโครงการหลวงจึงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อสร้างชุมชนให้เติบโตต่อไปอย่างมีคุณภาพ เป็นชุมชนที่มีสุข สมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน